ลมหนาวพัดผ่านห้องทำงานสูงชั้นยี่สิบประธานหนุ่มนั่งหลังตรงมองออกไปยังแสงไฟเมืองที่กระพริบเป็นจังหวะไม่แน่นอนมือเขาสัมผัสขอบโต๊ะเย็นเยียบหัวใจเต้นแรงเหมือนต้องการหลุดออกจากอก เสียงโทรศัพท์ดังเขาต้องกดรับด้วยมือสั่นเสียงผู้หญิงแปลกใจเรียกชื่อเขาทำให้ความคิดเขาสับสน เมื่อเธอเดินเข้ามาในห้องแสงจากหน้าต่างตกบนใบหน้าของเธออย่างเฉียงทำให้เห็นรอยยิ้มบางเบาแต่ดวงตาเธอฉายแววลึกซึ้งมีบางอย่างไม่เหมือนที่เขาคาดคิด กลิ่นน้ำหอมอ่อนๆผสมกับกลิ่นอับชื้นของผ้าห่มเก่าทำให้เขารู้สึกคลื่นไส้เล็กน้อยแต่ก็อดไม่ได้ที่จะจ้องเธออย่างตั้งใจ เขาเคยเห็นคนพิการทางปัญญาแต่เธอแตกต่างทุกการเคลื่อนไหวของเธอราวกับมีจังหวะที่ซ่อนอยู่ลมหายใจของเธอสั่นไหวเหมือนลมใบไม้ในฤดูหนาว ทันใดนั้นมือเธอสอดเข้ามาในมือเขาอย่างมั่นคงความอบอุ่นจากผิวเธอทำให้เขาสะดุ้งหัวใจเขาเต้นแรงขึ้นเกินกว่าที่จะควบคุม สายตาเธอจ้องเขาอย่างลึกซึ้งจนเขารู้สึกเหมือนถูกเจาะลึกเข้าไปในความลับของตัวเอง เสียงโทรศัพท์อีกครั้งคราวนี้เขาไม่ได้ยินเขาได้ยินเพียงเสียงหัวใจตัวเองที่ดังกว่าทุกเสียง และในตอนนั้นร่างกายเขารู้สึกถึงแรงดึงบางอย่างราวกับมีพลังลึกลับที่มองไม่เห็นเธอก้าวเข้ามาใกล้จนเขารู้สึกถึงลมหายใจร้อนบนใบหน้า เขาเริ่มสงสัยทุกสิ่งที่เขาเคยคิดเกี่ยวกับเธอเริ่มสั่นคลอนเธอไม่ใช่คนธรรมดาอย่างที่ทุกคนเห็น ร่างเธอขยับเงาสะท้อนจากกระจกทำให้เขามองเห็นบางสิ่งที่ทำให้เส้นเลือดบนหน้าผากเขาตึงขึ้น หัวใจเขาเต้นรัวมือเหงื่อชุ่มแต่สายตาเขาไม่สามารถละจากเธอได้ เธอยิ้มอีกครั้งแต่คราวนี้เป็นรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความลึกลับเขารู้สึกถึงความช็อกที่ทะลุเข้ากระดูกสันหลัง รอยยิ้มของเธอเริ่มเปลี่ยนรูปเขาเห็นดวงตาที่เคยใสกลับฉายแสงประหลาดราวกับมีความรู้บางอย่างซ่อนอยู่ในนั้น มือของเธอยังจับมือเขาแน่นความอบอุ่นที่เคยทำให้ใจเขาเต้นแรงกลายเป็นความเย็นเยียบที่แทรกซึมเข้ากระดูก เขาพยายามละสายตาแต่ไม่สามารถเธอเดินใกล้ขึ้นเรื่อยๆทุกก้าวเหมือนมีแรงดึงดูดบางอย่างที่เขาไม่สามารถต้าน เสียงหัวใจเขาเต้นรัวดังก้องในหูรู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุนทุกสิ่งรอบตัวเงียบสงัดเหลือเพียงเขาและเธอ ทันใดนั้นเธอเอ่ยคำพูดเสียงเบาแต่ชัดเจนคำพูดที่ทำให้เขาสะดุ้งจนแทบล้มลง ความลับที่ถูกซ่อนอยู่เธอไม่ธรรมดาเธอรับรู้ความคิดของเขาทุกความรู้สึกทุกความลับที่เขาไม่เคยบอกใคร แสงไฟในห้องสลัวลงร่างเธอเหมือนลอยเหนือพื้นเขารู้สึกถึงพลังลึกลับที่มองไม่เห็นพลังที่ครอบงำทั้งห้อง หัวใจเขาเต้นแรงจนเจ็บมือเหงื่อชุ่มแต่กลับไม่สามารถละมือจากเธอได้ สายตาเขาเต็มไปด้วยความกลัวและความสงสัยแต่ในเวลาเดียวกันความอยากรู้ก็พุ่งพล่านเขาอยากรู้ว่าเธอเป็นใครจริงๆเธอยิ้มอีกครั้งแต่ครั้งนี้เป็นรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยอำนาจเขารู้ทันทีว่าทุกสิ่งที่เขาคิดเกี่ยวกับเธอผิดทั้งหมด ความช็อกพุ่งทะลุหัวใจเขาไม่อาจหายใจได้ตามปกติรู้สึกถึงความลึกลับที่เกินความเข้าใจของมนุษย์ ในเสี้ยววินาทีเธอก้าวเข้ามาใกล้จนสัมผัสหน้าผากเขาและในสายตาเธอเขาเห็นความจริงที่ทำให้โลกของเขาสั่นคลอน เขาไม่รู้ว่าควรกลัวหรือควรทิ้งแต่สิ่งเดียวที่แน่นอนคือเธอไม่ใช่ผู้หญิงธรรมดาอย่างที่เขาเคยคิด ร่างของเธอสั่นเล็กน้อยแสงไฟสะท้อนบนดวงตาที่เต็มไปด้วยความลึกลับเขามองไม่กระพริบรู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าสู่โลกอีกใบหนึ่ง ลมหายใจเธอร้อนขึ้นทุกวินาทีเขารู้สึกถึงแรงดึงบางอย่างที่ทำให้หัวใจแทบระเบิดมือของเขาสั่นจนแทบปล่อยแต่กลับถูกเธอจับแน่นกว่าเดิม เสียงในหัวเขาเริ่มชัดเจนราวกับมีเสียงซ้อนอยู่เบื้องหลังเสียงของความจริงที่เขาไม่เคยได้ยินมาก่อน เธอเอ่ยเพียงคำเดียวแต่ทำให้เขาแทบช็อก คำพูดนั้นกระแทกใจเหมือนฟ้าผ่ากลางคืนมันบอกว่าเธอรับรู้ทุกสิ่งทุกความลับทุกความคิดและไม่เพียงแต่รับรู้เธอสามารถเปลี่ยนมันได้ เขารู้สึกถึงแรงดึงดูดที่มองไม่เห็นร่างกายเริ่มสั่นหัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะเหงื่อเย็นไหลลงตามต้นคอ เธอยิ้มอย่างลึกลับมือเธอวางบนแก้มเขาอย่างอ่อนโยนแต่กลับเต็มไปด้วยพลังที่เขาไม่สามารถต้าน ทุกสิ่งรอบตัวเริ่มพร่าเลือนแสงไฟและเสียงเมืองภายนอกหายไปเหลือเพียงเขาและเธอในความมืดลึกลับ เขาอยากถามว่าเธอคือใครแต่ปากแข็งที่พูดไม่ออกสิ่งเดียวที่ทำได้คือจ้องเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความกลัวและความอยากรู้ และทันใดนั้นเธอกระชับมือเขาแรงขึ้นร่างของเขารู้สึกเหมือนลอยขึ้นจากพื้นโลกทั้งใบสั่นไหวความจริงที่เธอซ่อนอยู่พร้อมจะเปิดเผยต่อหน้าเขา เขาไม่อาจละสายตาเพราะในสายตาเธอเขาเห็นอนาคตที่เขาไม่เคยจินตนาการความลับของเธอพร้อมจะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล ร่างของเขาแทบแข็งทื่อลมหายใจติดขัดทุกความคิดในหัวเหมือนถูกดูดออกไปเหลือเพียงความว่างเปล่าและสายตาของเธอที่เจาะลึกเข้ามา มือเธอยังคงกุมมือเขาแน่นราวกับเป็นสะพานเชื่อมระหว่างสองจิตใจเขารู้สึกถึงพลังที่ไม่ธรรมดาไหลเข้ามาในตัวเขาอย่างช้าๆแต่ทรงพลัง ดวงตาเธอเปล่งประกายราวกับมีแสงจากภายในเธอเอ่ยเสียงเบาแต่เต็มไปด้วยอำนาจคำพูดของเธอไม่เพียงเข้าหูแต่เข้าถึงจิตใจและความทรงจำทั้งหมดของเขา เขารู้สึกถึงความจริงบางอย่างที่ถูกปกปิดมานานร่างกายสั่นระริกหัวใจเต้นแรงเหมือนกำลังจะหลุดออกจากอก รอยยิ้มของเธอขยายกว้างขึ้นคราวนี้เต็มไปด้วยความลึกลับและอำนาจเหนือธรรมชาติเขาไม่อาจคาดเดาสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไป เสียงหัวใจเขาดังก้องทุกความรู้สึกเคลื่อนที่รวดเร็วเหมือนฟ้าผ่าความกลัวความสงสัยความหลงไหลผสมผสานจนไม่อาจแยกแยะได้ เธอก้าวเข้ามาใกล้จนจมูกเกือบชนกันลมหายใจของเธอร้อนแรงและหนักแน่นเขาแทบจะหายใจไม่ออกแต่ก็ไม่อาจละสายตา ทันใดนั้นเธอเอ่ยคำพูดที่ทำให้โลกของเขาสั่นคลอนมากที่สุดคำพูดที่เผยให้เห็นความจริงว่าเธอไม่ใช่คนธรรมดาและทุกสิ่งที่เขารู้เกี่ยวกับเธอเป็นเพียงภาพลวงตา เขารู้สึกถึงพลังบางอย่างที่ถูกปลดปล่อยทำให้ร่างกายและจิตใจเขาเต็มไปด้วยความช็อกและตื่นตระหนกแต่ก็เต็มไปด้วยความอยากรู้ที่ไม่อาจห้าม เธอยิ้มอย่างสงบและลึกลับมือยังคงกุมมือเขาแน่นร่างกายเขาสั่นสะท้านรู้ทันทีว่าชีวิตของเขาจะไม่มีวันกลับไปเหมือนเดิมอีกต่อไป เธอก้าวเข้าใกล้มากขึ้นจนเขารู้สึกถึงอุณหภูมิร่างกายของเธอชัดเจนทุกวินาทีความอบอุ่นและพลังลึกลับปะปนกันจนหัวใจเขาเต้นไม่เป็นจังหวะ ดวงตาของเธอจับจ้องเขาอย่างเจาะลึกราวกับอ่านทุกความคิดและทุกความลับที่ซ่อนอยู่ในใจเขามานานหลายปี เสียงหัวใจเขาดังก้องลั่นในหูจนเขารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุนทุกสิ่งรอบตัวเงียบสงัดเหลือเพียงเขาและเธอ เธอยิ้มอย่างสงบนิ่งแต่สายตาเต็มไปด้วยความลึกลับราวกับซ่อนความจริงที่เขาไม่อาจเข้าใจ ทันใดนั้นมือเธอเคลื่อนขึ้นสัมผัสหน้าผากเขาเบาๆความรู้สึกแปลกประหลาดทะลุเข้ากระดูกสันหลังเขารู้สึกถึงแรงดึงบางอย่างจากใจเธอ เขาพยายามพูดแต่เสียงไม่ออกทุกความคิดในหัวกลายเป็นความว่างเปล่าถูกแทนที่ด้วยความตื่นตระหนกและความหลงไหล เธอเอ่ยคำเดียวอีกครั้งแต่เพียงคำเดียวนั้นทำให้เขาแทบล้มลง คำพูดของเธอเปิดเผยความลับที่เขาไม่เคยคาดคิดเธอไม่ใช่ผู้หญิงธรรมดาเธอมีพลังที่สามารถควบคุมความรู้สึกและความคิดของเขาได้ ร่างกายเขาสั่นสะท้านมือเหงื่อชุ่มหัวใจเต้นรัวเหมือนจะระเบิดแต่สายตาเขาไม่สามารถละจากเธอได้แม้เพียงวินาทีเดียว และในวินาทีนั้นเขาเข้าใจแล้วว่าชีวิตของเขาได้เปลี่ยนไปตลอดกาลเธอไม่ใช่คนที่เขารู้จักอีกต่อไปทุกสิ่งที่เขาคิดเกี่ยวกับเธอทั้งหมดล้วนเป็นภาพลวงตา รอยยิ้มของเธอและพลังลึกลับที่แผ่ออกมาทำให้เขารู้สึกทั้งกลัวทั้งทึ่งทั้งอยากรู้ทั้งหมดในเวลาเดียวกัน โลกของเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเธอคือความจริงที่เขาไม่สามารถหลีกเลี่ยงและเขาไม่อาจถอนตัวจากความลึกลับนั้นได้ ความรู้สึกในอกเขาสับสนวุ่นวายทั้งกลัวทั้งตื่นเต้นทั้งอยากรู้อยากเห็นอย่างควบคุมไม่ได้ราวกับทุกเส้นประสาทในร่างกายถูกจี้จนตึงเครียด เธอยังคงจ้องเขาอย่างไม่ละสายตามือที่กุมมือเขาแน่นขึ้นอีกความอบอุ่นผสมกับพลังบางอย่างที่เขาไม่อาจอธิบายได้ รอบตัวเริ่มพร่ามัวแสงไฟในห้องเหมือนละลายลงไปกับเงาของเธอเสียงเมืองภายนอกกลายเป็นเพียงเสียงไกลๆหัวใจเขาเต้นรัวอย่างรุนแรงความคิดทั้งหมดที่เคยมั่นคงสติปัญญาและความเชื่อของเขาเริ่มสั่นคลอน ทันใดนั้นเธอขยับหน้าเข้าใกล้เขาด้วยกลิ่นหอมประหลาดที่ไม่เคยสัมผัสความอบอุ่นและแรงดึงดูดนั้นเหมือนดึงทุกความคิดของเขาเข้าไปใกล้ เธอเอ่ยเพียงคำเดียวอีกครั้งคำที่เหมือนสะกดจิตใจเขาให้หยุดนิ่งเขารู้ทันทีว่าเธอไม่เพียงเข้าใจเขาแต่สามารถควบคุมความรู้สึกของเขาได้ แรงดึงดูดนั้นทำให้เขารู้สึกเหมือนร่างกายลอยขึ้นจากพื้นความกลัวและความอยากรู้อยากเห็นหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวเขาไม่อาจขยับหนี ดวงตาเธอฉายแสงลึกลับ ความจริงบางอย่างทะลุผ่านใจเขาร่างกายเขาแข็งทื่อแต่จิตใจกลับตื่นตัวอย่างเต็มที่ เขารู้แล้วว่าทุกสิ่งที่เขารู้เกี่ยวกับเธอทุกสิ่งที่เขาเคยคิดว่าปกติทุกความเชื่อของเขากำลังถูกทำลายลงทีละน้อย และในวินาทีนั้นเขารู้สึกถึงความช็อกที่แท้จริงพลังลึกลับของเธอทำให้เขาเข้าใจทันทีว่าเธอไม่ธรรมดาและชีวิตของเขาจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป เขายืนนิ่งมือยังคงถูกจับแน่นความรู้สึกในอกเหมือนระเบิดหลายลูกพร้อมกันทั้งกลัวทั้งทึ่งทั้งอยากรู้เขารับรู้ได้ถึงพลังบางอย่างที่ไหลเข้ามาในตัวเขาอย่างช้าๆแต่ทรงพลัง เธอยังคงจ้องเขาอย่างลึกซึ้งรอยยิ้มของเธอเปล่งประกายด้วยความลึกลับและอำนาจเขารู้สึกเหมือนทุกสิ่งรอบตัวเริ่มหมุนช้าๆจนไม่สามารถแยกความจริงจากภาพลวงตาได้ ลมหายใจของเธอร้อนแรงใกล้เข้ามาทุกทีจนเขาสัมผัสได้ถึงอุณหภูมิและพลังลึกลับนั้นตรงหน้า เสียงในหัวเขาชัดเจนขึ้นเหมือนมีเสียงซ้อนอยู่เบื้องหลังทุกความคิดเธอพูดเพียงคำเดียวแต่คำพูดนั้นทำให้เขาแทบล้มลง เขาเห็นอนาคตบางส่วนในสายตาเธออนาคตที่เขาไม่เคยจินตนาการความลับทั้งหมดของเธอพร้อมเปิดเผยความจริงที่ทำให้เขาโลกสั่นสะเทือน ร่างกายเขาสั่นสะท้านมือเหงื่อชุ่มหัวใจเต้นรัวเหมือนจะหลุดออกจากอกแต่สายตาเขาไม่อาจละจากเธอได้แม้เพียงเสี้ยววินาที และในวินาทีที่เธอยิ้มอีกครั้งพลังลึกลับนั้นก็เหมือนทะลุผ่านร่างเขาเขารู้ทันทีว่าชีวิตของเขาเปลี่ยนไปตลอดกาลทุกสิ่งที่เคยคิดว่าปกติทุกความเชื่อเกี่ยวกับเธอล้วนพังทลาย เธอไม่ใช่ผู้หญิงธรรมดาอีก ต่อไปและเขาไม่อาจถอนตัวจากความลึกลับนั้นได้ โลกทั้งใบราวกับหมุนรอบตัวเธอเพียงคนเดียวเขาไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรแต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนเขาจะไม่มีวันกลับไปเป็นเหมือนเดิมอีก เขารู้สึกถึงแรงดึงบางอย่างที่มองไม่เห็นพลังนั้นแผ่กระจายเข้าทุกเส้นประสาททำให้ร่างกายทั้งร้อนทั้งเย็นไปพร้อมกัน เธอยังคงจ้องเขาอย่างไม่ละสายตาดวงตาของเธอเหมือนสะท้อนความลึกลับของจักรวาลทั้งใบเขาแทบกลั้นหายใจมือของเธอคลายออกเล็กน้อยแต่สายตาและรอยยิ้มยังคงครอบงำเขาอยู่เขารับรู้ได้ถึงความจริงบางอย่างที่ซ่อนอยู่ลึกเกินกว่าจะเข้าใจ เสียงหัวใจเขาดังก้องความคิดทั้งหมดถูกดูดเข้าไปในความรู้สึกเดียวกับเธอราวกับทุกสิ่งรอบตัวไม่สำคัญอีกต่อไป ทันใดนั้นเธอเอ่ยเสียงเบาแต่ชัดเจนคำพูดนั้นเหมือนสะกดใจเขาทุกตัวอักษรทะลุเข้าจิตใจและร่างกาย เขารู้ทันทีว่าเธอไม่เพียงมีพลังควบคุมความรู้สึกแต่สามารถเปิดเผยความลับและความทรงจำทั้งหมดในตัวเขา ร่างกายเขาสั่นสะท้านหัวใจเต้นรัวความกลัวและความอยากรู้หลอมรวมกันจนไม่อาจแยกแยะได้ เธอขยับเข้ามาใกล้มากขึ้นลมหายใจร้อนแรงปะทะกับใบหน้าเขามือของเธอยังคงจับมือเขาแน่นราวกับเป็นสะพานเชื่อมระหว่างสองจิตใจ เขาอยากถามว่าเธอคือใครแต่ปากแข็งทื่อพูดไม่ออกทุกความคิดถูกครอบงำโดยสายตาและพลังลึกลับของเธอ และในวินาทีที่หัวใจเขาแทบระเบิดเขารับรู้ชัดเจนว่าชีวิตของเขาจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปทุกความจริงและความลับของเธอกำลังเปิดเผยต่อหน้าเขาอย่างชัดเจน ร่างเขาค่อยๆหยุดสั่นมือของเธอคลายออกเล็กน้อยแต่ความรู้สึกที่เธอฝากไว้ยังคงอยู่เขามองเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเข้าใจและยอมรับ เธอยิ้มอย่างสงบความลึกลับที่เคยทำให้หัวใจเขาสั่นคลอนกลายเป็นความอบอุ่นและความมั่นคงเขาเข้าใจแล้วว่าเธอไม่ใช่ภัยอันตรายแต่เป็นผู้หญิงที่พิเศษเกินกว่าคำอธิบาย ลมเย็นพัดผ่านหน้าต่างแสงไฟในห้องส่องลงบนใบหน้าเขาและเธอราวกับทุกอย่างถูกหยุดเวลาไว้ตรงนั้นความเงียบสงัดเต็มไปด้วยความสงบและความสมบูรณ์ เขานั่งลงข้างเธอรู้สึกถึงความใกล้ชิดและความเชื่อมโยงที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนหัวใจเขาไม่เต้นแรงอีกต่อไปแต่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและความเข้าใจ เธอเอื้อมมือแตะแก้มเขาเบาๆเหมือนบอกว่าทุกอย่างจะดีทุกความลึกลับและความไม่แน่นอนที่ผ่านมาจบลงด้วยความสงบและความชัดเจน เขาหันไปมองเธออีกครั้งสายตาของทั้งสองเต็มไปด้วยความเชื่อใจและความรู้ว่าแม้โลกภายนอกจะสับสนและไม่แน่นอนแต่พวกเขาจะก้าวไปข้างหน้าด้วยกัน ในที่สุดความลึกลับความช็อกและความกลัวทั้งหมดละลายไปเหลือเพียงความสงบความอบอุ่นและความรักที่ไม่ธรรมดา โลกยังคงหมุนไปเหมือนเดิม แต่สำหรับเขาและเธอทุกอย่างเปลี่ยนไปตลอดกาล